อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องเต๋า Channel จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องน้องเต๋า Channel นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมน้องเต๋า Channel ก็จะมาบอก การเปลี่ยนทำคลิปใหม่ของน้องเต๋า Channel นั่นเองนะครับผมก็คือน้องเต๋า Channel เนี่ยนะครับผมจะแคปภาพมาแทนนั่นเองนะครับผมเนื่องจากถ้าเอาเป็นคลิปเนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมน้องเต๋า Channel เลยเอาเป็นภาพแทนนั่นเองนะครับผมโอเค ในคลิปนี้เนี่ยครับผมน้องเต๋า Channel ก็จะมากินมาม่าเผ็ดนั่นเองครับผมโอเค จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็จะมากินมาม่าเผ็ดนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับผม นี่ครับผมกินกันเลยครับผมเผ็ดๆเลยนะครับผมมาม่าเผ็ดอันนี้ อือหืออร่อยมากเลยครับผมแต่ก็เผ็ดด้วยนั่นเองครับผม ก็เผ็ดอยู่นะครับผมอร่อยแต่ก็เผ็ดนั่นเองนะครับผมต่อกันอีกคำเลยนะครับผม อ่าเผ็ดกว่าเดิมอีกนะครับผมโอเค มาต่อกันอีกคำเลยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้สำหรับการกินมาม่าเผ็ดนั่นเองนะผมน้องเต๋า Channel ก็กินไม่หมดนั่นเองครับผมเนื่องจากมันเผ็ดมากนั่นเองครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ชอบคลิปน้องเต๋า Channel อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ